five Minute Podcast brought to you by
ซี อาร์ จี Delivery สั่งเมนูอร่อยได้ง่ายๆกับ สิบห้า ร้านดังจาก ซี อาร์ จี โทร หนึ่งสามหนึ่งสอง ครบจบในออเดอร์เดียว ซี อาร์ จี we serve the best food for you สวัสดีครับ five minutes Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมเอาต้องเรียกว่าเป็นข่าวแล้วกันนะ ชิ้นหนึ่งมาคุยกันมาจาก Tech in Asia นะครับ เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับพวกบริษัทเทคโนโลยีในเอเชียต่างๆนะฮะ ปกติ Tech in Asia เนี่ยเขาจะมีบทวิเคราะห์เรื่องของสตาร์ทอัพเรื่องของอะไรดีนะฮะลองเข้าไปอ่านกันดูได้ วันนี้คุยเรื่อง Grab ครับ Grab ซึ่งเป็นบริษัทบริษัทแม่เนี่ยอยู่ที่สิงคโปร์นะครับมีข่าวออกมานะฮะใน Tech in Asia บอกว่า Grab offers no pay leaves reduce working hours to staff ก็คือตอนนี้ Grab มีโปรแกรมหนึ่งที่ออกมาชื่อว่า Flexible Working Arrangement นะฮะเพิ่งประกาศมาเมื่อสิ้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับให้พนักงานเนี่ยเลือกสามารถที่จะ leave without pay นะฮะหรือว่าลดจำนวนชั่วโมงการทำงานลงได้นะครับ สิ่งที่ Grab บอกกับ Tech in Asia ก็คือว่ามันมีความไม่แน่นอนแล้วก็เรียกว่าความรุนแรงนะฮะ ของโรคระบาดเนี้ยอยู่เยอะมากนะฮะแล้วทาง Grab เองก็ประมาณการไม่ได้เหมือนกันว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจเนี่ยจะยาวนานแค่ไหนนะครับดังนั้น Grab เองจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมี action ออกมาเพื่อที่จะปกป้องกระแสเงินสดนะฮะ แล้วก็ทำยังไงก็ได้ที่จะดูแลพนักงานให้ได้มากที่สุด นะครับ Grab เลยสนับสนุนพนักงานเนี่ยเข้าร่วมโครงการนี้นะฮะเพื่อที่จะเหมือนกับช่วยประคับประคองบริษัทกันไปนะฮะแอนโทนีชานเนี่ยเป็น Head of Transport ที่ Grab ที่สิงคโปร์เนี่ย ก็มีจดหมายออกมาบอกว่า Grab เนี่ยจะไม่สามารถที่จะ support หรือว่าสนับสนุนเหล่าบรรดาคนขับรถอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้หากว่ามาตรการ Circuit Breaker ของสิงคโปร์เนี่ยต่อนานกว่าวันที่หนึ่งมิถุนายนคือตอนนี้ที่สิงคโปร์เนี่ยมีมาตรการที่เรียกว่า Circuit Breaker เนี่ยนะครับ เข้มข้นมากคือแบบแทบจะออกไปไหนไม่ได้เลยเนี่ยนะฮะมีข้อยกเว้นนิดหน่อยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น Grab เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มีเงินสำรองประมาณสี่สิบล้านเหรียญที่นำมาใช้ในทั้ง Southeast Asia เลยเนี่ยนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ขับนะฮะแล้วก็ partner แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันล็อกดาวน์นานเกินกว่าวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยเขาคงไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะฮะตอนนี้ภาพรวมของธุรกิจของ Grab เนี่ย รายได้ลดลงนะฮะคือหลายคนอาจจะแบบเอา Grab ส่งอาหารเยอะแยะน่าจะดีคือกับ part นั้นน่ะดีนะฮะแต่ว่าจริงๆ part ใหญ่ของ Grab คือ part ที่เป็นส่วนที่เป็นรถนะฮะ Grab Car พวกเรียกเรียกรถต่างๆพวกนี้เนี่ยนะฮะ ผู้บริหารนะครับก็ลดเงินเดือน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็ทางบริษัทก็ encourage นะสนับสนุนให้ให้พนักงาน leave without pay นะฮะ มีการสำรวจนะครับจาก Aon นะฮะบอกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทในสิงคโปร์เนี่ยเริ่มละที่จะมีโปรแกรมคล้ายๆกับ Grab เนี่ยนะฮะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าไอ้วิกฤตครั้งนี้มันอาจจะยาวนานกว่าที่คิดนะครับ แอนโทนี ทานซึ่งเป็น ซี อี โอ แล้วก็ผู้ก่อตั้งหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง Grab เนี่ยนะฮะ ออกมาบอกว่าตอนนี้บริษัทมีการตัดสินใจที่ยากลำบากและต้องมีการแลกอะไรบางอย่างนะครับใช้คำว่า tough decisions and trade-offs นะฮะเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยดูแล้วจะ ใช้คำว่าแก้ไขหรือว่ากลับมาเนี่ยได้ยากกว่าที่คิดนะฮะธุรกิจของ Grab เองเนี่ยที่เป็น ride hailing ก็คือพวกเรียกรถทั้งหลายเนี่ยแทบจะเหลือ revenue แบบน้อยมากนะฮะตอนนี้นะครับเพราะว่ารัฐบาลสิงคโปร์และหลายๆประเทศที่ Grab operate อยู่ตั้งแต่อินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซียและประเทศไทยเนี่ย ก็มีมาตรการอะไรคล้ายๆกันที่ทำให้ธุรกิจของ Grab เนี่ยโดนผลกระทบอย่างสูงนะครับส่วนการส่งอาหารเนี่ยก็ดีคือเป็นก็เป็นธุรกิจโตโตหลายเท่าแต่ก็ยังไม่สามารถ cover รายได้โดยรวมที่ลดลงไปได้อยู่ดีนะครับสิ่งที่ผมคิดว่าเราน่าจะได้จาก เอ่อ article วันนี้เนี่ยคือว่า ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายบริษัทกำลังคิดเรื่องนี้อยู่นะฮะแม้ว่าบริษัทที่จะพยายามที่สุดแล้วล่ะที่จะดูแลพนักงานดูแลอะไรต่างๆแต่ว่าแน่นอนว่าทุกบริษัทเนี่ย ก็รู้ว่าถ้าเกิดใช้เงินเยอะไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ลำบากเหมือนกันตอนที่จะกลับมาเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยอีกเรื่องหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันมันมีทางออกหลายทางนะฮะแต่สิ่งที่ควรจะต้องทำตอนนี้คือต้องเริ่มคิดแล้วว่าจะเอาทางออกทางไหนนะ ขอบคุณที่ติดตามไฟว์ minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast.